กราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักยิ่งทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และที่อยู่ทั่วโลก รายการเปิดประตูสู่อาเซียนวันนี้ มาเปิดที่เมืองดอกบัว ขณะนี้อยู่ที่ช่องเม็ก ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ด้านหลังนี้คือด่านศุลกากรระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสปป.ลาว ซึ่งเป็นด่านชายแดนที่ติดต่อระหว่างกัน แล้วก็เราจะมาเปิดประตูสู่อาเซียน แล้วจะพาพี่น้องไปพบพี่น้องจากอุบลราชธานี จะมาเสนอความคิดเห็นคุยกันว่า เมื่อเปิดประตูสู่อาเซียนนั้นเราจะมีอะไรบ้างระหว่างสองประเทศนี้ครับ ขอเชิญไปที่ด่านช่องเม็กเลยครับแม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์ คนดีศรีอุบล กราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักยิ่ง รายการเปิดประตูสู่อาเซียนวันนี้ ได้รับเกียรติสูงยิ่งจากพี่น้องเลือดเนื้อลูกหลานเมืองดอกบัว คือจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีมีเครื่องหมายประจำจังหวัด มีรูปดอกบัวตูม และดอกบัวบานชูก้านใบเหนือหนองน้ำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี ความหมายก็คือการระลึกถึงชาวเมืองหนองบัวลำพู ภายใต้การนำของพระวอพระตาที่อพยพหนีภัยสงครามจากเวียงจันทร์มาตั้งบ้านตั้งเมืองที่จังหวัดอุบลราชธานี คำขวัญประจำจังหวัด อุบลเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลายหาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล มีต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นยางนา ดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกบัว มีพื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางกิโลเมตร ลำดับที่ห้าของประเทศ มีประชากร หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า คน เป็นลำดับที่สามของประเทศ ตั้งอยู่อีสานตอนล่างของราชอาณาจักรไทย ทิศเหนือจดอำนาจเจริญและสปป.ลาว ทิศใต้ จด จังหวัดเปรียวิเฮียนหรือพระวิหาร และ ในในราชอาณาจักรกัมพูชา และสปป.ลาว ทิศตะวันออกติด แขวงจำปาสักของสปป.ลาว ทิศตะวันตกติดศรีสะเกษและยโสธร ประวัติ เดิมชื่อ ดอนเมืองดอนมดแดง พระปทุมวรราชสุริยวงศ์ เจ้าคำผงเป็นผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานี เชื้อสายราชวงศ์เชียงรุ้งสิบสองปันนาเมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบสอง พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบเก้า เกิดน้ำท่วมใหญ่ เจ้าคำผงจึงย้ายไปอยู่ที่ ห้วยละแมปัจจุบันคือบ้านท่าบ่อ และสร้างเมืองใหม่ ที่ตำบลบ้านร้าง เรียกว่าดงอู่พึ่งริมฝั่งแม่น้ำมูล ซึ่งเป็นที่ตั้งจังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบันเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบ สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ทรงโปรดเกล้าให้พญา ราชสุภาวดี เชิญท้องตรา มาตั้งเป็นเมืองอุบลราชธานี สมัยรัชกาลที่ หนึ่ง กรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงโปรดเกล้าให้สถาปนาเมืองอุบล เป็นเมืองประเทศราชขึ้นตรงต่อกรุงรัตนโกสินทร์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ทรงยกเลิก มณฑลเทศาภิบาลทั่วประเทศและตั้งจังหวัดอุบลราชธานี ในปัจจุบันนี้เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศ ต่อมาได้แบ่งแยกจังหวัดยโสธร เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า และจังหวัดอำนาจเจริญ สองพันห้าร้อยสามสิบหก จึงเหลือพื้นที่เป็นอันดับสามของประเทศ แบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบห้า อำเภอ สองร้อยสิบเก้า ตำบล สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้าน เศรษฐกิจที่สำคัญคือเกษตรกรรม ตามด้วยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรม วันนี้ได้รับเกียรติสูงยิ่งจากปราชญ์เมืองอุบลราชธานี เพราะอุบลเป็นเมืองนักปราชญ์โคราชเป็นเมืองนักมวย เนื่องด้วยจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดใหญ่มี ยี่สิบห้า อำเภอ วันนี้พี่น้องต้องลงไร่ลงนา และที่นี่ก็คือช่องเม็ก ชายแดนระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ชื่อย่อว่าสปป.ลาว ก็ได้เชิญพี่น้องซึ่งเป็นปู่ย่าตายายเป็นปราชญ์ที่ดูแลเมืองอุบลก่อสร้างเมืองอุบลมา เนื่องจากพี่น้องต้องไปทำไร่ทำนาประกอบอาชีพนะ จึงได้รับเกียรติสูงยิ่งจากผู้มีประสบการณ์ และขณะนี้ก็ได้ทำงานช่วยบ้านเมืองลูกหลานอยู่ครับท่านแรกก็คือคุณลุงสุบรรณปุณมาปัดครับ อันต่อมาคุณพี่ชัยยศยวนไทยสงฆ์นะไปคุณพ่อศรีทนจันสมานอ่าแล้วคุณพี่เที่ยงวงชายาครับ ทุกท่านเนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นสมาชิกอบตช่วยบ้านช่วยเมือง ปัจจุบันนี้ก็เกษียณอายุแต่ก็ยังทำงานเพื่อลูกหลานประชาชน เนื่องด้วยขณะนี้เป็นช่วงปฏิรูปประเทศ เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคสช.ได้ขออำนาจจากประชาชนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้ว โดยพลเอกประยุทธ์และคณะมีความตั้งใจ สามประการคือหนึ่งให้บ้านเมืองสามัคคีปรองดองสงบราบคาบ แล้วก็สองมาร่วมกันปฏิรูปประเทศทุกด้าน ประเทศเราเป็นประเทศนิติรัฐต้องใช้กฎหมาย เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มตั้งแต่ทำรัฐธรรมนูญใหม่ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญใหม่ มาจนถึงกฎหมายท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตเทศบาล และถ้าเสร็จภายในหนึ่งปีก็จะมีการเลือกตั้งใหญ่ มีรัฐบาล มีสภาผู้แทนราษฎร มีวุฒิสมาชิก มีนายกรัฐมนตรี ก็บริหารประเทศประชาธิปไตยเต็มใบ โดยที่ไม่ต้องมาขออำนาจจากประชาชนอีก เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่เป็นจังหวัดที่ใหญ่อันดับสามเดิมพื้นที่อันดับหนึ่ง แล้วก็แบ่งเป็นจังหวัดยโสธรและอำนาจเจริญไป ก็จะให้คุณพ่อ ซึ่งเป็นผู้อาวุโสเกิดอยู่ที่นี่ และทำไมจึงใส่หมวกนี้มา ว่า ช่วงนี้ วินาทีนี้จนหนึ่งปีถ้าร่างรัฐธรรมนูญเสร็จ แล้วก็จะต้องเปิดประตูต้อนรับอีกเก้าประเทศเรียกว่าสภาสภาสมาคมเศรษฐกิจอาเซียนนี่ คุณพ่อ ได้ คิดยังไงปัจจุบันนี้เป็นยังไงในอนาคต เลือกตั้งและ เปิดประตูต้อนรับประเทศอาเซียนในเก้าประเทศนี่คุณพ่อคิดยังไงเชิญครับ
สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพทั่วประเทศเนาะ คือผมนั่นนั่น ถ้าเรื่องปัญหา ต่างๆที่ได้พบผ่านหรือพบเห็นมาตั้งแต่ โดนมานานแล้วตั้งแต่อายุ ยังพ่อเข้าใจปัญหาสังคมบ้านเมืองหรือการชีวิตการไปอยู่ของบ้านเมือง เออ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดสืบทอดมาซึ่งมีการ เออทุกข์ยากลำบากหรือมีผลกระทบ จากปัญหาต่างๆที่มันมีผลกระทบมา จนถึงปัจจุบันนี้ ดังนั้น เกี่ยวกับปัญหาเรื่อง การ ที่ว่า จะ สร้างรัฐธรรมนูญหรือว่าปฏิรูป จังซี่นี่ผมก็เข้าใจดีอยู่เพราะว่าเรื่องปัญหาเนี่ยมันก็อยู่ในความคิดของผมอยู่แล้วผู้หนึ่ง ซึ่ง มันติดพันมา อ่าดังนั้นผมจะคอยได้สนับสนุนในรายการนี้เนาะเพราะว่าเรื่องปัญหานี้ถ้าบ่ปฏิรูป ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่ประชาชนที่ต้องการ หรือสิ่งความ เดือดร้อนของเขาคือสิบ่จบหายไปตามผมคิด ดังนั้นผมจึงได้เข้ารวมในรายการนี้เพื่อสิเห็นว่า เรื่องปัญหานี้ประชาชน จะ มีความอยู่ดีกินดีหรือ มีความเป็นปึกเป็นแผ่น หรือมีความ ให้ความร่วมมือในด้านต่างๆในการพัฒนามันก็ต้องมีเรื่องปัญหาที่ว่าชีวิตการไปอยู่ของเขาเนี่ยให้ดีขึ้น ครับเพราะว่าในประเทศไทยเฮา ก็บ่แม่นว่าเฮาสิห่างออกจากประเทศอื่นๆ เดี๋ยวนี้ประเทศเฮาก็กำลังที่เข้าอยู่ในอาเซียน เอออันนี้คือเป็นปัญหาสำคัญดังนั้น ยังมีความเดือดร้อนหรือว่าผลกระทบที่มันได้รับอยู่คือปัจจุบันนี้ มันก็เป็นไปได้ยากครับดังนั้น คือเมื่อทั้งฝ่าย กองทัพฝ่ายทหารของเขายึดอำนาจปฏิรูป ประเทศไทยปฏิรูปในด้านต่างๆนับตั้งแต่ข้าราชการหรือ เรื่องปัญหาอื่นๆมานี่ผมคิดว่านี่ เกี่ยวกับปัญหาในด้านนี้นั่น ตามความเข้าใจของผมนั่นคือจะไปได้ดีนะคือเฮ็ดให้พี่น้องของเฮานั่น มีความสงบสุขและก็มีความมั่นใจต่อ บอกง่ายๆคือทางกองทัพจ้ะ เนาะคือแต่ก่อนบ่ได้มีแบบนี้แล้วก็เฮ็ดจริงตามเห็นนั่น มาเบิ่งเกี่ยวกับปัญหาเรื่องท่านประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทำมา เรื่องปัญหากับพื้นที่ของผู้ที่ร่ำรวยที่เลื่อมล้ำ การเกี่ยวกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจหรือการเมืองอิหยังก็แล้วแต่ ทุกคนให้ทอกันเสมอภาพกันอันนี้ผมเห็นดีนำครับ ดังนั้น เรื่องปัญหาทางด้านเศรษฐกิจคือในพื้นที่นี่มันก็มีอยู่ครับ ในพื้นที่ ถ้าเว้ารวมคือในจังหวัดอุบลเนาะถ้าเว้าในพื้นที่ ที่ต่ำลงมาคืออำเภอสิรินธรแล้วก็ ตำบลโนนกอหรือตำบลสองเม็กนี่มันก็ยังมีอยู่เกี่ยวกับปัญหาเรื่อง ประชาชนนั่นถึงว่าจะเป็นผู้ ดำเนินทางด้านเกษตรกรรม เป็นเกษตรกรก็ตามแต่ในพื้นที่มันบ่มีดินทำกินไอ้พวกนี้ เพราะว่าพวกที่มีอำนาจนั่น ได้สอยใส่เกี่ยวกับปัญหาเรื่อง ทรัพยากรของศาสตร์ไปเป็นของส่วนตัวเบิดในปัจจุบันนี้ จึงได้เฮ็ดให้พวกผมนั่น มาออกในรายการเกี่ยวกับปัญหานี้ว่าส่งข่าวไปหาท่านประยุทธ์จันทร์โอชาให้แก้ไขปัญหานี้ให้พวกผมให้เร็วที่สุด หลักให้มันถูกต้องอีกด้วยเพราะว่าเรื่องปัญหานี้มันยังคลุมเครือมาหลายปีแหละ การ ดิ้นรนหรือการต่อสู้ โดยความเข้าใจของชาวบ้านเองนั่น มันก็มีการถือจับกุมคุมขังไปตลอดทุก ทุก ทุกปีแค่วันซะ แล้วก็มีบ่ได้มีการแก้ไขบานนี้ไล่พี่น้องออกจาก ป่าที่องค์การสกรรมป่าไม้ครอบครองอยู่ในปัจจุบันนี้ประมาณอยู่ มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าไร่ เมื่อเขาขอไปอยู่ป่าป่าไม้ก็ไล่อีกนี่คือปัญหาผมมาคิดว่า อ่าเกี่ยวกับปัญหาที่ว่าในประเทศชาติของเฮานั่นอยู่ในยุค ที่จะ อ่าเปิดอาเซียนนี่ ผมว่านี่ ต้องเฮ็ดให้มันจบให้มันสิ้นเนาะเพราะว่าในตอนหน้าอนาคตเฮาบ่ได้อยู่โดดเดี่ยวเกี่ยวกับปัญหาเรื่องในพื้นที่ของเฮา เออผมคิดจังซี่ เพราะว่าผมก็ เข้าใจในปัญหานี้นับตั้งแต่ อ่าวันที่ว่าผมเข้ามาครั้งที่สอง บอกกันตรงๆเลยล่ะครับ ทั้งท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาของเฮา ที่ได้บริหารบ้านเมืองที่ได้แก้ปัญหาอยู่เย็นนี่ผมก็ขอ ดีอกดีใจแล้วผมก็ขอ จบในเพียงแค่นี้ก่อนครับ
ครับ ทีนี้ คุณพ่อศรีทนได้สะท้อนเรื่องที่เกิดขึ้นว่า ในโซนนี้อุบลตอนใต้ติดราชอาณาจักรกัมพูชาราชอาณาจักรลาว ปัญหาหนักก็คือประชาชนไม่มีที่ทำกิน แล้วก็ทางราชการมาออกเอกสาร